สวัสดีค่ะ ยายพรพาชมวิวหมู่บ้านนะ หมู่บ้านเชอที่ยายพรอยู่ เริ่มตั้งแต่ซอยเก้าเลย เริ่มตั้งแต่ซอยเก้า ไปถึง หมู่บ้านใหญ่ ดูเด่นเป็นสง่าเลย มีซอยหนึ่งถึงซอย สิบห้าเลย เมื่อกี้ซอยเก้านี่ซอยสิบ ซอยสิบ นี่ซอยสิบเอ็ด นี่ซอยสิบเอ็ดนะคะ ซอยสิบเอ็ด ยายพรชอบมาเดินเที่ยว เดินทุกวัน หมู่บ้านร่มรื่น หมู่บ้านเชอนะคะ ติดกับ กระทรวง กระทรวงแรงงาน นู่น ประกันสังคม ประกันสังคม อันนี้ก็ซอยสิบสอง อันนี้ก็ซอย สิบสาม เป็นหมู่บ้าน ที่เขียวชอุ่มเลย หมู่บ้านดี สะอาด มีต้นไม้ทุกที่ มีต้นมะละกอ มีต้นมะม่วง ต้นมะม่วง นี่ซอยบ้านยายพร มีต้นมะม่วงด้วย ฮ่ายายพรเดินเหนื่อยแล้ว นี่ซอยสุดท้ายแล้ว โอเค แค่นี้ก่อนเด้อ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย